สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องบัสกูดสุคนจะจ้ะพี่น้องจ้าทักทายสบายดีพี่น้องย้มเมอแรงจะจ้ะพี่น้องจ้าตอนนี้กําลังตะเวนเริ่มลิฟลงและพี่น้องบ่มีแสงแดดแล้วสะพายก็อเมาให้มาหน้าพี่น้องออกมาอันโดตรผโคตรหยาพี่น้องจ้าแล้วก็เอางัวเข้าโคพี่น้องมาเบิงบรรยากาศยามบะแรงอยู่ทงไหอยทงหน้ากันพี่น้อง เป็นประมาณนี้เมื่อนีนเอานามลงพี่น้องจ้าเอานามลงเพื่อเขาจะได้ทำการปลูกถั่วดินนะพี่น้องถั่วสงถั่วถั่วดิน,ดนตรงโน้นเดี๋ยวสะปหัยศิพายางไปเปิ่งพี่น้องจ้าเดี๋ยวมามาอัปเดตอันสวนพักก่อนพี่น้องจ้าว่ามันเป็นจังไรแน่พี่น้องสวนพักอยู่หน้าพี่น้องจ้าอู้หูประกาศสับออกขัดโอ้พักบัวก,ก็ออกเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูจ้าพี่น้องพักบัวออกแล้วพี่น้องจฉะปะลุกปลโลอะไรว้ ออกมาบนแล้วพี่นอ้องนี่เดี๋ยวจะให้ดูว้าวอออข้าขาพี่นอ้อกผ้ากอดมื่อไง่ยขนาดพี่นอ้อง ส่วนตอนนี้ยังบระทัดออกพี่น้องจะมาพีกกะอุ้ยต้นนน้น้อยกระเจ้ามาร์กแล้วพี่น้องฮะปพี่น้องเดี๋ยวชัพายสีอันนั้นก่อนพูดพักก่อนพี่น้องจ้าเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศอยู่ท่งกันพี่น้องอุ้ยลืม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 เปิดพี่น้องเบิ่งนี่ผักกาดสลัดเออผักสลัดองเฮาพี่น้องเริ่มติดแล้วพี่น้องจา้าฮาเฮกกระโปไหว ตอนที่เฮาวกำลังบงนะพี่น้องเฮากระปให้มีแสงแดดนะพี่น้องเนาะเฮากระสีปิดไว้จนอันเบี้ยเพิ่นแข็งแห้งหรือว่าอันต้นเพิ่นแข็งแห้งสู่แดดสู่พุนสู่ลมได้แล้วเฮากระสิเปิดออกเพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนพี่น้องให้เพิ่นติดค่ะค่ะพี่น้องจ้ะตอนนี้กำลังเงยขึ้นมาพี่น้องกำลังสวยงามเฮากระสิปลุกไว้ต่อพี่น้อง พักฮอมเป็นยังวันทันออกพี่นอ้องแต่ว่าพักบัวออกแล้วพี่น้องการชีทการก็ดีออแล้ว้ะ ว่าทักพี่น้องจ๊ะ คู่ที่พลัสเป็นคนหนึ่งในการเป็นนิสิตจากของขาดคู่ที่พลัสไบต์เจเนอร์มอบตัวต่อไปในน้ำผ่านสอบทางโคสู่สองสู่เก้าเก้าแปดห้าสามแปดแปดแปดดื่มกาแฟดับใจให้เล็กสุขภาพชีวิตเจเนอร์กาแฟที่มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายกว่าสิบห้าชนิดข้าวกลีบหอมเยลฟูร์รันเกาชีลาสีโรลันดินหอมเด็ดเผ็ดอันมุ่งเพื่อจะทำให้เจ้าตัวรุ่นพัฒนาสวยจะแทนของรถไฟล้านชาญยิ่งเลิศใส่ ด้วยบรรเทาอาการเจ็บปวดทางเดียร์ความรู้สึกสบายลดการเจ็บปวดเรื้อรังได้ง่ายช่วยยืดเวลาใจผ่อนให้ยาวนานยิ่งขึ้นและที่สำคัญเป็นประเภทที่มีส่วนผสมของวิตามินบูโปรไบที่เป็นตัว เสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งอันบรรยากาศอยู่ถงนาพี่น้องว่าเอาน้ำลงแล้วน้ำหดไซแล้วนะพี่น้องเนาะเราจะไปมองไปเบิง่งสิพาไปเบิ่งมองปูมกักทวดินพี่น้องจ้าตอนนี้ก็ขัำไปทีเรียบร้อยดูทองฟ้าพี่น้อง พ่อเพิ่นกันยังทิธาเบิ่งน้ำพี่นอ้องเพ่นพี่เพิ่นจูดเหมือนนะพี่น้องแหงมันใหม่เวิร์ดอยู่บ่เอาสิปกฟังนีเอาพ่อชุมนั่นคืบ,คบม,ม่ใหม่ซะพอสิีปลูกได้ได้สะบ่เนี่ย ไม้ยังหานี่อืมนี่สพาพบกรรากาพึพบาาบกบ,บรรยากาศพี่น้องอ้ายข้าบูดเห็นน้ำอยากน้ำเต็มเต็มบรรยากาศพี่น้อง ยามเมรงอจุดทรงไหาทตรงนาได้ยินต่เสียงน้ำปีนอง กระเจ้าปิดแล้วว่าพอเต็มมือผู้หายคันลมพัดพี่น้องจับสีคุดเนาะ <c oughs> ยังเขียดพี่น้องมันยังเขียดมันบรรยากาศนะนะพี่น้องไาขอฟังเลยไปฟังนะเป็นยังหอเนี่ย เต็มหาเต็มคันพี่น้องทั่วถึงจ้างามแหงพี่น้องบรรยากาศแงมือแรงพี่น้องจ้า เต็มไห่เต็มคันจูดโบ่ใหม่พี่น้องพนาหัว ขาหน้าเจ้หัวบะพอ่อมันก็นำลดคันพี่น้อง ไฮทงนาได้พอนเอาละจ้าพี่น้องสราผ่านกัะชิได้จบลิปไปเพิ่มเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเปกำลังใจให้น้องหลายเฮดกิปบ่อบไปในเด้อพี่น้องเด้อพอก็มาคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าค่และพี่น้องเงือก่อนบ๊ายบาย